สวัสดีค่ะพ้อกับช่องฮักแฮงสไตล์นะพี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งวัตถุดิบเฮาก่อนว่ามื้อนี้มีอีหยังนะที่เป็นเมนูของเฮาได้ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะว่าเรามีวัตถุดิบอะไรมาทำกับข้าวกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่จ้าปลาเห็ดโคนของเฮาตัวใหญ่ๆพี่น้อง ทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะแผ่ให้เรียบร้อยเดี๋ยวเฮาสิเอาตัวนี้ไปทอดกรอบๆนะพี่น้องแต่ก่อนอื่นเฮาสิซับน้ำซะก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมเครื่องอย่างอื่นกันก่อนเลยจ้าไปไปพร้อมกันเลยจ้า พริกแดงรากผักชี ตำลงไปนำกันเลยพี่น้องกระเทียมนะคะ ตำ มาเบิ่งอุปกรณ์เฮาพร้อมแล้วพี่น้องก็สิมีปลาทรายเนาะปลาเห็ดโคนตัวใหญ่ๆแผ่ให้เรียบร้อย แล้วก็ เป็นพริกแดงกระเทียมแล้วก็รากผักชีเนาะพี่น้องตำ ให้ละเอียดเนาะรวมๆกันนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ พริก แดงใหญ่เหลืองเขียวเนาะรวมๆกันพี่น้องมะเขือเทศแล้วก็ สับปะรด น้ำมะขามเปียกนะคะแล้วก็ตัวนี้ จะสิเป็นขิงค่ะเวลาเอาไปทอดปลามันจะได้บ่คาวนะพี่น้อง ไป เราไปลงมือกันเลยจ้าก่อนอื่นเราไปทอดปลากันก่อนพี่น้องไป ไปลุยกันเลยค่ะ เห็ดโคนตัวใหญ่ๆ ขิงนะคะน้ำมันลงไปเลยค่ะ ปลาลงทอดเลยจ้า มาทางนี้มั่ง เหลืองกรอบนะคะเหลืองกรอบค่ะน่าทาน เหลืองกรอบ ไป ที่สองลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วปลาทอดกรอบๆของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพักปลาไว้ก่อนเนาะ นี่เลยค่ะ สวยงามนะคะ ไปเราจะพักไว้ก่อน มาเลย ผัดกันต่อนะคะ พริก ใส่ไปเลยจ้า ผัดพริกให้หอมเลยเด้อพี่น้อง ให้หอมเลยนะคะ อ่ะ ต่อด้วย น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปเลย เติมผงปรุงรสไปจักหน่อยพี่น้อง ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวพี่น้องจักสองช้อน ซีอิ๊วขาวนะคะ สับปะรด พี่น้องจ้ะ พริกเขียวเหลืองแดงของเรานะคะ ใส่ไปเลยใส่ไปเลยนะคะ ท้ายนี่เลยค่ะ มะเขือเทศ คนจ้า ช้อนราดของเรา หืม สีสัน ขอชิมรสชาติหน่อยนะคะ มันเป็นจังใดแซ่บหรือยัง ถ้าพอใจแล้วก็ยกลงเลยนะคะ อร่อยละ ขอเติมซีอิ๊วขาวอีกนิดนึงก็ ซีอิ๊วขาวอีกนิดหน่อยก็ยกลงได้เลยนะคะ แซ่บแล้วแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย พอใจแล้วพี่น้องพร้อมยกลงเสิร์ฟแล้วนะ กดรัวๆแล้ว เดี๋ยวเอาไปราดกับปลากรอบเขาเลยตอนนี้ ปลากรอบพร้อมแล้วพี่น้อง จัดเตรียมใส่จานเรียบร้อยแล้วเนาะ เหลืองๆกรอบๆตัวใหญ่ๆพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราสิเอาน้ำราดของเรามาราดลงไปเนาะ อื้อหือ น่าทานมากค่ะ มา น้ำราดมาแล้ว ราดลงไปที่ตัวปลากันเลยจ้า พร้อมนะคะ ราดลงไปเลยนะคะ ทั่วๆเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟจ้า เป็นจังไดพี่น้องหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ พอใส่ได้บ่จ้า ถ้ามักก็จะลืมเด้อจ้า กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันเนาะ สำหรับวันนี้ก็สิขอลาแค่นี้ก่อนเด้อจ้า เมนูนี้สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ ไปต่อด้วยนี่นะคะ ผักชีค่ะพี่น้องจ้า ผักชีโรยหน้าสักนิดนึงนะคะ เขียวค่อนข้างเปลืองเลยพี่น้อง นี่ค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ สวยงามมากค่ะ ปลาทรายทอดกรอบสามรสจ้า ปลาทรายหรือปลาเห็ดโคนตัวใหญ่ๆนะพี่น้องเอามาทอดกรอบๆแล้วก็เฮ็ดสามรสบาด หน้าตาเป็นจะแซ่บแฮงพี่น้องมาเด้อบัดนี้ ไปจ้าไปกินข้าวก่อนจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะจ้าเนาะ จังไดก็จะลืมนะจ้าถ้ามักก็จะลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ ที่เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณและกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ